สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกย่าหยาแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้น4เส้นแบบนี้นะ สวยๆ แบบน่ารักน่ารักง่ายๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 55 เซนติเมตรรวบมารวมกันนะคะ แล้วก็พับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 15 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้นนะ เส้นที่1จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แบบนี้นะ แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะ นี่นะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงเราจะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4ด้านแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันนะคะจับหมุนให้เป็นเกสรนะ เราจะหมุนอยู่ที่1รอบนะคะได้แบบนี้คือชน1รอบแล้วนะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเส้นด้านนอกออกมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะแบบนี้ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ จะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะบนหน้าเส้นของเขาเองเลยนะคะ ให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในนะ ในแบบนี้นะคะค่อยๆดึงริบบิ้นเข้ามาค่ะ เอาตัวริบบิ้นให้เสมอตรงฐานนะแบบนี้นี่นะคะ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะฝั่งด้านซ้ายนะพับขึ้นมาด้านบนจับเอาตัวริบบิ้นเสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะนี่นะ ตรงฐานเลย ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวกลีบนี้นะคะจะทับกับกลีบนี่นะแบบนี้ ต่อเลย นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้จับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะใต้เส้นนี้นะตรงฐานนี้นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะแล้วแต่ชอบนะคะว่าเราจะตัดแบบไหนนะนี่นะ นี่นะคะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกย่าหยาแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ